คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิง เพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม ล่าสุดสตาร์ทอัพหน้าใหม่สัญชาติจีน ได้เปิดตัวรถยนต์พลังงานไฟฟ้า crossover ระดับ high-end ที่มีนามว่า NIUTRON NV NIUTRON NV เป็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ออกแบบภายใต้แนวคิดที่ไม่เหมือนใคร ด้วยไฟหน้าแบบ LED วงแหวนคู่ กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมกับช่องระบายอากาศ ซึ่งตัวรถนั้นจะพร้อมกับขนาดมิติตัวถังความยาวอยู่ที่ 4,915 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,950 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,750 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อนั้นอยู่ที่ 2,900 มิลลิเมตร และตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับขุมพลังขับเคลื่อน 4 ล้อไฟฟ้าอัจฉริยะ โดยสามารถทำอัตราเร่งความเร็ว 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในเวลา 5.9 วินาทีเท่านั้น ด้วยโหมดการขับเคลื่อนที่หลากหลาย ส่วนข้อมูลรายละเอียดต่างๆของตัวรถนั้น ยังไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดแต่อย่างใด และมันจะเผยโฉมรายละเอียดอย่างเป็นทางการในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นจะมีการออกแบบที่เป็นพรีเมียมระดับ high-end ด้วยการติดตั้งจอ Infotainment ขนาดใหญ่ที่ให้มาถึง 15.6 นิ้ว พร้อมการออกแบบพวงมาลัยรูปทรงตัวดี ม่านวัดแบบดิจิตอลที่แสดงผลรายละเอียดข้อมูลต่างๆของตัวรถ และนอกจากนี้ตัวรถยังมาพร้อมกับแท่นชาร์จมือถือแบบไร้สายที่ให้มาถึง 15 วัตต์ แต่อย่างไรก็ตามนั้นเราจะได้ทราบถึงรายละเอียดอย่างเป็นทางการของตัวรถในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ หากมีข่าวสารเพิ่มเติมเราก็จะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันทันทีนะครับ หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้กับผมเอเลเดอร์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ